สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1/5 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณ Kru.Aon อีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ Kru.Aon จะพานักเรียนอ่านเกี่ยวกับเรื่องมาตรากบนะคะคนไหนพร้อมแล้วให้เด็กๆไปหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลย แล้วก็นิ้วชี้ขึ้นมาเพื่ออ่านตามคุณ Kru.Aon ทีละบรรทัดเลยนะคะ คนไหนที่พร้อมแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 4 เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเรื่องมาตรากบพร้อมกันนะคะ เปิดไปแล้วหน้าที่ 4 นะคะ เราอ่านตั้งแต่กรอบสีเขียวเลย อ่านพร้อมกันนะคะ 1 2 3 จงฝึกอ่านแจกรูปสะกดคำ 1 ขออะบอขับ อ่านว่าขับ 2 จออะบอจับ อ่านว่าจับ 3 ลออาบอลาบ อ่านว่าลาบ 4 กรออาบอกราบ อ่านว่ากราบ 5 ทรอาบอทราบ อ่านว่าทราบ 6 งอเอียบอเงียบ อ่านว่าเงียบ 7 พอเอียบอเพียบ อ่านว่าเพียบ 8 คออัวบอควบ อ่านว่าควบ 9 บออัวบอบวบ อ่านว่าบวบ 10 รออูปอรูป อ่านว่ารูป 11 พออาพอภาพ อ่านว่าภาพ 12 วอเอฟอเวฟ อ่านว่าเวฟ 13 ลออาพอลาบ อ่านว่าลาบนะคะ เดี๋ยวเปิดไปหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าที่ 5 เพื่อความรวดเร็วนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เอามือชี้นิ้วชี้ขึ้นมา อ่านพร้อมตามคุณครูนะคะ จงฝึกอ่านคำให้คล่อง ยางลบ ขอบคุณ อาบน้ำ ตะเกียบ รับทราบ กราบพระ นอนหลับ เปรียบเทียบ ทะเลสาบ แมลงสาบ เจ็บป่วย เติบโต ธูปเทียน คำสาป รูปถ่าย เทปกาว โลงศพ รูปภาพ สุภาพ ชูชีพ ยีราฟ กราฟเส้น ไมโครเวฟ ลิปสติก โทรศัพท์ โชคลาภ แท็บเล็ต ตลับยา เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ทัน เอานิ้วชี้อ่านตามครูเลยนะคะ จงฝึกอ่านคำให้คล่อง ยางลบ ขอบคุณ อาบน้ำ ตะเกียบ รับทราบ กราบพระ นอนหลับ เปรียบเทียบ ทะเลสาบ แมลงสาบ เจ็บป่วย เติบโต ธูปเทียน คำสาป รูปถ่าย เทปกาว โลงศพ รูปภาพ สุภาพ ชูชีพ ยีราฟ กราฟเส้น ไมโครเวฟ ลิปสติก โทรศัพท์ โชคลาภ แท็บเล็ต ตลับยานะคะ ต่อไปมาฝึกอ่านเป็นประโยคต่อเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เอานิ้วชี้ชี้อ่านตามพร้อมกันนะคะ จงฝึกอ่านประโยคให้คล่อง 1. เฟปเป้กำลังโทรศัพท์หาคุณยายที่กรุงเทพ 2. ตั้งโอ๋สวมชูชีพก่อนลงเล่นน้ำในทะเลสาบ 3. สุดยอดกำลังถ่ายรูปยีราฟที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว 4. วีนัสช่วยคุณแม่อบขนมปังหน้าเนยสดโดยใช้เครื่องไมโครเวฟ 5. เด็กๆ ป.1/5 มีวาจาสุภาพอ่อนหวานต่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนฝึกอ่านประโยคให้คล่องอีกหนึ่งครั้งพร้อมกัน 1 2 3 จงฝึกอ่านประโยคให้คล่อง 1. เฟปเป้กำลังโทรศัพท์หาคุณยายที่กรุงเทพ 2. ตั้งโอ๋สวมชูชีพก่อนลงเล่นน้ำในทะเลสาบ 3. สุดยอดกำลังถ่ายรูปยีราฟที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว 5 ขอโทษค่ะนักเรียน 4. วีนัสช่วยคุณแม่อบขนมปังหน้าเนยสดโดยใช้เครื่องไมโครเวฟ 5. เด็กๆ ป.1/5 มีวาจาสุภาพอ่อนหวานต่อทุกคนนะคะ คุณครูอ้อนขอให้นักเรียนฝึกอ่านทุกวันเลยนะคะ วันนี้ครูอ้อนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดี